Nice เนาะกันไม่ไว้เชิญ <laughs> เด็กๆถามว่าอะไร ก็เลยบอกว่าคุยกับตัวเอง วันนี้จะพาเด็กๆไปตกปลาไปเที่ยวในป่าในดงเด้อพี่น้องนำไปเบิ่งเด้อว่าจังไดเป็นตะมวนค่ะ นั่งกินขนมปังในระหว่างรอเด็กๆ อาหารเช้ามาดามจ้า นี่คือของที่เตรียมไปนะคะ ก็มีข้าวปลาอาหารมีเบ็ดตกปลาด้วยค่ะพี่น้องจ๋า มีฟืนเขาสิไปดังไฟด้วยพี่น้องให้เด็กให้เด็กๆมันหัดดังไฟค่ะ ดังไฟก็คือจุดไฟจุดฟืนน่ะนะคะ รถก็จอดถึงที่หมายแล้วค่ะ ทางที่จะไปก็เป็นหลุมเป็นบ่อมากเลยค่ะพี่น้องเอ้ยยางล่มกับพังนั่น มันระหว่างทางมันใบไม้ต้นเล็กๆแบบนี้มันมองไม่เห็นหลุมมิตรหลุมตกกันล่มมาสั่นพี่น้องเอ้ย ตะวากะม้วนมวน ไอ้น้องคนเสื้อขาวมันล้มไอ้คนนี้แบกฟืนค่ะ <laughs> ตลกมากล้มไปแบกไป ใกล้จะถึงที่หมายแล้วค่ะพี่น้องจ๋าสถานที่ก็สวยสวย
På der òg.
เราขึ้นเขามาแต่ไม่สูงมากจะลงไป
Veit jeg er veldig
ตะฟังพี่น้องลงไปข้างล่าง ตอนนี้ก็เดินมาครึ่งทางจะถึงละ
Ingeline vil ha noe sånn her lignende.
บรรยากาศสวยงามพี่น้องจ๋า สนุกสนาน อันนี้เขาต้องเรียนรู้ที่จะก่อไฟนะคะ เขารับหน้าที่ก่อไฟค่ะคนนี้ อ่าพอก่อไฟติดแล้วน้องคนนี้เขาก็รับหน้าที่ทำอาหารบนนั้นนะคะ จะ เราก็เอาเนื้อเอาอะไรมาจากบ้านนั่นแหละค่ะ คนนี้เขาก็จะหั่น เอ่อตะเตรียมอาหารค่ะ ให้กับทุกๆคนแบ่งหน้าที่กันออกไปพี่น้อง วันนี้ทำปาปริก้ายัดไส้ด้วยหมูหมูสับแล้วก็ข้าวโพดแล้วก็เครื่องเทศในนั้นนะคะ แล้วก็ชีสโปะข้างหน้า เสียดายจริงๆที่ลืมถ่ายตอนเอาใส่ ในปาปริก้านะคะ รสชาติอร่อยมากเลยค่ะ ก็สนุกสนานกันมากเลยค่ะพี่น้องจ๋าข้างหลังมีเรือเฟอร์รี่ด้วยนะคะ เรือท่องเที่ยวลำลำใหญ่มาก แต่ว่าเราเห็นแบบนี้มันมันลำไม่ใหญ่แต่เราเรามองด้วยตาเปล่าของเรากลับไป ข้างหลังนี้จะจะใหญ่มากเลยค่ะ เป็นเรือท่องเที่ยว ก็พาเด็กๆมา อาออกฝึกค่ะ โรงเรียนเขา ไม่ใช่สอนอย่างที่มาดามพูดไม่ใช่สอนให้แต่กะวิชาการอย่างเดียว สอนให้สอนสอน สอนให้รู้จักการใช้ชีวิตกับธรรมชาติ สอนให้รู้จักการทำกับข้าวทำอาหาร สอนให้รู้จักการที่จะอยู่ถ้าเกิดว่าอยู่ใน ในพื้นที่ที่หรือในโลกโลกหนูในโลกที่ ไม่มีอุปกรณ์อะไรที่มันจะอำนวยความสะดวก เราต้องอยู่ได้ เราจะต้องทำเป็น เราจะต้องไปตัดไม้ได้ จะต้องจุดไฟได้ทำอะไรให้ได้แบบนั้นค่ะ เพื่ออ่า ชีวิต ในความเป็นจริง กับโลกแห่งความฝันนี่มันไม่ค่อยเหมือนกันนะคะ ชีวิตจริงจะต้องลุยได้ค่ะ ทั้งบกทั้งน้ำต้องสะเทือนบกสะเทือนน้ำให้ได้ค่ะ ในชีวิตจริงค่ะ ปลาตัวนี้สักสองโลได้กับพี่น้อง เอาหั่นหั่นค่ะมาดามหั่นเข้าไปทำกับข้าว เสร็จแล้วก็กินสิคะรออะไร เหนื่อยก็ต้องกินค่ะ ชีวิตคนก็มีแค่นี้แหละค่ะ
Vi fortjener en liten feiring. Åh!
พอกินข้าวเสร็จนะคะ พวกเราก็
Greia.
เพิ่มไฟแ
Hvorfor er det bare min som renner?
ล้วก็ปิ้งขนม นะคะ
Og dette med det grønne skiftet, så er det jo ikke så veldig fornuftig å reise til Bali, sånn sett.
ก็เป็นอันว่าเสร็จ สำหรับวันนี้ค่ะ ก็กำลังจะพากันกลับ เก็บของเก็บอะไรกลับโรงเรียนค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็เดินทางมาถึงสุดท้ายแล้วค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมรับฟังนะคะ สวัสดีค่ะ